างแบบนี้ไปให้ตลอด ใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะคะ เพิ่นพิมพ์ว่าบ่ได้เชื่อว่าซั่นก็บ่เป็นหยังค่ะ แต่ว่าแอดก็สิให้แบบนี้ข้างล่างเห็นบ่ แอดเชื่อแอดบ่ แอดก็บอกว่าเชื่อแอดไหม บางคนก็บ่เชื่อนะคะ เห็นบ่ บอกให้วิ่งวันพฤหัส ใกล้สิออกหวยแอนตำลาวอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตำลาวนะคะ แอดก็สิหาแนวทางมาลงให้คือ ให้ 2 ให้ 2 กับคู่กับหยังเนาะ งวดก่อนที่ออก 2703 แอดก็ให้ 2 กับ 3 แอดก็บอกว่าจะ เพราะเขาเป็นคนอีสานนะคะ เว้าทั้งไทยทั้งลาวเนาะ เพิ่นสิฟังออกบ่บุนี่ ต่างประเทศเพิ่นคงสิฟังบ่ออกดอกเนาะนะคะ ก็สิเห็น เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เป็นหมู่แอดเด้ คนที่เป็นเพื่อนของแอดจะเห็นนะคะ เห็นแอดแล้วก็กดแจ้งเตือนตลอดนะ จะเห็น มื้อนี้แอดนอนลุ้นอยู่เนาะ ทั้งเมื่อยจากเฮ็ดงานมามื้อนี้ ทั้ง อะไรก็ช่างอยู่ข้างหลังมันบ่ แต่ว่าตรงหน้ากล้องนี่ให้สวยไว้ก่อน ให้เกลี้ยงไว้ก่อนใช่ไหมคะ ตัวเดียวกันให้พิจารณาเอา แม่นบ่ค่ะ อ่ะ ไอ้ไลฟ์นี้แอดขอลงก่อนนะคะ แอดจะไปทำกับข้าวทานก่อน แอดหิว แอดเมื่อยจากเฮ็ดงานมาแล้วก็ฟัง ลพบุรีครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ แอดอยู่อุดรธานีเด้อ อยู่หางเดียวสามตัว มักนำแอดบ่นะคะ มักนำแอดบ่ ลองซื้อไว้เบาๆ เด้อ ไอ้ที่แอดลงให้ไปให้เพื่อนนำ แอดแบ่งปันนะคะ อยากแบ่งปันอีหลี แอดได้ตัวใดมาแอดก็ฟ้าวมาบอก เห็นบ่ คือจั่งอันร้อยกับหลักหน่วย แม่นบ่ค่ะ รู้กดเข้าไปในโปรไฟล์หรือพิมพ์หา พิมพ์คำว่ามะลิมอโทนี่ ผู้ติดตามแสนกว่าน่ะ ก็เห็นแล้วเนาะ แม่นบ่ อันผู้เพิ่น ถ้าผู้เพิ่นบ่สนใจ ไม่ชอบก็ผ่าน แอดก็เว้าแค่นี้เนาะ แอดบ่ได้หยิ่งบ่ได้หยังแน่ แอดดีใจซ้ำ เพราะว่าภูมิใจที่อยากหามาแนวทางมาให้พี่ เสียดายครับ ช่องเก่าหาย เพิ่งมา อ๋อ ดีค่ะ อยู่เพชรบูรณ์ สระแก้วค่ะ ขอบคุณค่ะ 54 และ 9669 อุบลจ้า ดีค่ะ อยู่เพชรบูรณ์ สระแก้วค่ะ ขอบคุณค่ะ 54 และ 9669 อุบลจ้า รอบหน้า โอเค เดี๋ยวแอดขอตัวลงไลฟ์ก่อนเด้อค่ะ ได้ตรงๆ 1 บาท <laughs> <laughs> ก็ยังให้แม่นปานนี้เป็นหยังคือบ่ขายไฮ่ขายนา เพิ่นว่า ขายนาไปซื้อเอง เพิ่นว่าเนาะ <laughs> แอดก็บอกไปซะนะคะนะ ต้องรู้เหตุผลด้วย ถ้าพิมพ์มาแบบบ่เข้าใจ แอดก็บล็อกเลยเด้ แอดบล็อกหลายคนแล้วค่ะ แอดบล็อกหลายคนแล้ว มาบอกแอดว่าเข้าสามอย่างเนาะพี่น้องเนาะ เข้าสามเลยนะ วันจันทร์นะคะ ไม่เห็นก็พิมพ์ชื่อค่ะ พิมพ์ชื่อของแอดนะ มะลิมอโท ผู้ติดตามแสนกว่านะแม่ กดไลค์ให้เลย ผู้เข้าใจในกดไลค์ให้เลยเนาะ แอดเป็นคนตลกเด้ คนตลกแล้วก็มักความจริงจัง ความจริงใจ มาลงคลิปให้คือเก่าค่ะ ได้สี่ตัวโต๊ด อู้ ดีใจด้วยเด้อ พุ้นน่ะ เพิ่นได้สี่ตัวโต๊ดพุ้นเด้ ได้สี่ตัวโต๊ด ยินดีเก่าค่ะ พอได้ค่าขนมลูกครับ ขอบคุณครับแอดจ้า ดีใจด้วยเด้อ ดีใจด้วย เมื่อกี้แอดอธิบายซื่อๆ โอ้ ขอบคุณมากๆ นะคะ โอ้ย เฮงๆ ขอให้โชคดีนะคะ ยินดีด้วย แม่นบ่ แม่นบ่ครับผม เสียดายครับ ช่องเก่าหาย เพิ่งมา อ๋อ ผู้ใดเว้าฮ้ายมาแอดบล็อกเบิด แอดบล็อกไปเลย แอดบอกตรงๆ นะคะ ที่เว้ามาแบบบ่เข้าใจแอดนะ แอด ทุกท่านที่เข้ามารับชมแอดก็ขอให้ถูกทุกมื้อเด้อ จันทร์พุธศุกร์เนาะ จันทร์พุธศุกร์ เว้าม่วนม่วน อยากให้เพิ่นได้ แต่เพิ่นเบิ่งบ่จบเองเนาะพี่น้อง เฮาจักสิว่าจั่งใดเนาะ ให้แอดระบายแหน่จักหน่อยนะคะ ให้แอดระบายแหน่จักหน่อยเนาะ ผู้เพิ่นเข้ามาหาแอดเพิ่นก็สิคงสิรู้เนาะ แอดไลฟ์สด แล้วตื่นแต่เช้าแต่เดิก มื้อคืนนี่ก็นอนบ่หลับ ฝากเป็นกำลังใจให้แอด วันศุกร์แอดก็สิได้หามาลงให้คือเก่านะคะ คนไม่เชื่อแอดก็มีนะคะ คนที่เชื่อก็มีนะคะ สายวิ่งเข้าตลอดเลย จับคู่เอา มื้อนี้แอดก็ให้ 5 วิ่ง 5 กับ 6 เน้น ทุกท่านที่เข้ามารับชมแอดก็ขอให้ถูกทุกมื้อเด้อ จันทร์พุธศุกร์เนาะ จันทร์พุธศุกร์ ภูมิค่ะ FC เพชรบูรณ์จ้า ยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะ กดรอไว้เด้อ เป็นหวยวงใน เป็นหวยวงในงวดวันที่ 1 ตุลาเด้พี่น้อง แต่ว่าก็จัดเบาๆ เช้าจนฮอดค่ำเด้ค่ะ จนหวยออก แอดเห็นบ่ แอดลงให้ตลอด แต่ว่าแอดก็บอกเลยว่า มีเข้ามีหลุด อย่าโทษแอด ว่า นี่ล่ะคือคำที่แอดบ่ชอบ แอดก็บล็อกซะ ศรีสะเกษครับ ขอบคุณครับ ชัยนะคะ ฝากกดติดตามด้วย ฝากแชร์ด้วยเนาะ กับของแอดเนาะ แอดบ่ได้เรียกร้องหยังดอก แอดสิได้มีแนวทางเดียวสามตัว มักนำแอดบ่นะคะ มักนำแอดบ่ ลองซื้อไว้เบาๆ เด้อ ไอ้ที่แอดลงให้ดีแท้ได้ 1 บาทนะคะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันจ้า แม่น 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน แอดก็เคยบอกเลยว่า 9 กับ 6 บอกไปซื้อนำ หาหลุดเนาะ โอ้ อย่าให้หลุดเถอะเนาะพี่น้องเนาะ แอดก็อยากลองนำคือกันนะคะ บัดนี้ก็แค่ได้ค่าปลาทูแค่นั้นล่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เป็นจั่งใดน้อมื้อนี้ เข้าเต็มๆ อีกแล้ว เอาฝากเป็นกำลังใจให้แอด วันศุกร์แอดก็สิได้หามาลงให้คือเก่านะคะ คนไม่เชื่อแอดก็มีนะคะ คนที่เชื่อก็มี ไอ้นะแหม 654 นะแหม หางเดียวแหม หวยวงในแหม ซั่วจะเห็นเด้ กว่าจะพ้อกว่าจะเห็นเด้พี่น้อง ข้างบนอยู่ กดกระดิ่งแจ้งเตือนว่า แจ้งเตือนทั้งหมดของแอดนะแหม แล้วเจ้าสิเห็น <laughs> ถ้าเข้ากล้องแน่ แอดก็อยากสวยแน่ เฮ็ดหน้าอื้อลืดอาลาด หน้าดำปื้อๆ แอดก็บ่อยากเข้า <laughs> เพื่อนๆ มาเห็น กดติดตามตลอดหั้นนะ กดกระดิ่งติดตามตลอดหั้นนะ แอดเฮ็ดคลิปหยังลงไปก็สิเห็นหมดค่ะ สิบ่ได้มาถามเนาะค่ะเนาะ โทษแอดบ่ได้เด้อค่ะ โทษแอดบ่ได้ เพราะว่าแอดตั้งใจให้แนวทางก็ต้องเข้าใจเฮาแม่นบ่ แอดอยู่อุดรธานีเด้อ เฮามาเว้ากันตั้งโดน เฮาบ่รู้เลยว่า FC แอดอยู่บ้านใดแน่ <laughs> ใจนำผู้ที่ว่าเข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดนะ แอดก็มีกำลังใจในตรงนี้ล่ะ ที่หาแนวทางมาให้ สายวิ่งเด่นๆ มาให้ แต่ก็จับนะคะ เป็นกำลังใจให้แอดด้วย เพราะว่าหยังแอดซั่วสิหามาลงให้เนาะ แนวทาง ซื้อลองเบิ่งนะคะ แต่ว่าแอดซื้อนำนี่สิจักสิหลุดบ่หลุดเด้อ เพราะว่า <laughs> ปัญหาผู้บอก หาผู้บอกแม่น จับคู่เอา แม่นบ่ แอดก็บอกเนาะ แอดกลับจับลงมาให้ บางเทื่อก็เข้าบ่เข้าจั่งซี้นะ บอกว่ารอ รอค่ะแอด รอค่ะ แอดก็ไปตอบว่า ดูให้จบค่ะ เพราะแอดลงให้แล้ว ว่าจั่งซี้ แต่เพิ่นสิเข้าใจบ่ จะบล็อกไปเลย โทษแอดบ่ได้เด้นะคะ แอดสิเป็นคนแบบนั้น แต่แอดเป็นคนใจดีนะคะ เป็นคนใจดี แต่ว่าพิมพ์มา ทุกท่านที่เข้ามารับชม แอดก็ขอให้ถูกทุกมื้อเด้อ จันทร์พุธศุกร์เนาะ จันทร์พุธศุกร์ก็ไปแวะตลาด มาเบิ่งแบตเตอรี่แอดเหลืออยู่ 8 เปอร์เซ็นต์ ถ้า 8 เปอร์เซ็นต์แอดไลฟ์บ่ได้ เพราะว่าแอดกลับมาจาก ขอขนมไทยปังๆ นะคะ แอดลงให้ตลอดค่ะ ขนมไทยปังๆ ถูกต้องครับ สุดยอดเลยค่ะ แอดเมื่อยจากเฮ็ดงานมาแล้วก็ฟลาดกลับมาแบตเตอรี่แอดเบิด มื้อนี้แอดเฮ็ดคลิปเพราะว่าแอดไปเฮ็ดงานเนาะ บ่มีแนวไปชาร์จนะคะ บ่มีแนวไปชาร์จ แอดก็ว่าสิมาไลฟ์สดหน่อยนะคะ ให้แอดระบายแหน่จักหน่อยเนาะ ผู้เพิ่นเข้ามาหาแอดเพิ่นก็สิคงสิรู้เนาะ แอดไลฟ์สด แล้วตื่นแต่เช้าแต่เดิก มื้อคืนนี่ก็นอนบ่หลับ ผู้บ่าวอยู่พุ้น <laughs> นะคะ เว้าขำๆให้ฟัง บ่ได้ซีเรียสนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแอดจะใจนำผู้ที่ว่าเข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดเนาะ แอดก็มีกำลังใจในตรงนี้ล่ะ ที่หาแนวทางมาให้ สายวิ่งเด่นๆมาให้ แต่ก็จับ สตูลค่ะ รอวันศุกร์เด้อจ้า คนสวย จัดให้ค่ะ บ่สวยปานใดดอกจ้า อันนี้เป็นแอป <laughs> หวยมีเข้ามีหลุดจ้า แม่น เจ้าก็